แล้วคนที่เป็นหมาคือใครก็คือแต๋ม มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาถามแต๋มนะคะว่าอยากจะเลิกกับแฟน เพราะว่า ไปกันไม่รอด เขามีความรู้สึกว่ายิ่งคบยิ่งแย่ชีวิตเขามีแต่แย่ลงแย่ลงไม่มีทางที่จะก้าวหน้าขึ้น แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยทัศนคติไม่ตรงกัน ก็เลยถามว่าจะต้องทำยังไงดีอยากจะเลิกแต่กลัวตัวเองจะไปไม่รอด ทีนี้แต่มองว่า คำถามเนี้ยอาจจะมีเพื่อนๆเราหลายๆคนที่อาจจะเจอปัญหาเดียวกันแต่ก็เลยมาทำคลิปนะคะ แต่จะบอกว่าเรื่องของคนสองคนอ่ะมันพูดยากถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ยืนจุดจุดเดียวกันเนี่ย มันยากกับการที่จะไปแนะนำแต่จะบอกว่าคนนั่งคุยกับคนนอนคุยมันต่างกัน เข้าใจใช่ไหมคะ แต่จะยกตัวอย่างให้ฟังนะเหมือนแต้มเคยให้คำปรึกษาเพื่อนคนหนึ่งไป บอกตรงๆเลยว่าก็เลิกถ้ามันแย่ถ้ามันไม่ดีก็คือเลิก เพื่อนก็รับปากนะคะว่าโอเคกลับไปเนี่ยจะไปเก็บเสื้อผ้าฉันจะเลิก แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เลิกกัน แล้วคนที่เป็นหมาคือใครก็คือแต้ม เพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ก็เหมือนกันแต้มจะไม่ได้บอกว่าให้คุณเลิกแต่ว่าแต้มจะให้คุณตัดสินใจเองว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องเลือกระหว่าง ให้คุณลองตัดสินใจดู จำไว้อย่างนะคะว่าเราทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อมีความสุข เพราะฉะนั้น อะไรที่มีความสุข จงทำ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีมีประโยชน์แต่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ